สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีพี่น้องเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยเนาะ เพราะว่าเรา เพิ่งเสร็จจากสอนนักเรียนรุ่น 3 นะคะ นักเรียนรุ่น 3 วันนี้ก็ 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่งวันแรกนะคะ ก็ดึกกันหน่อยเนาะนะคะ ก็สอนเสร็จก็รีบมาไลฟ์ให้เพื่อนๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะ เดี๋ยวเราจะมาทำการบ้านกันแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเรามาดึกเนาะ เราก็จะไม่เสียเวลาอ่ะถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำการบ้านกัน ตัวแรกนะคะ เราจะไปแบบเร็วๆเนาะนะคะ จริงๆ SO ก็สวยนะเมื่อกี้คำว่าสวยไม่ได้ชี้นำนะ แต่หมายถึงว่าเดี๋ยวเราทำการบ้านกันนะคะ FN นะคะ FN เราก็ เดี๋ยวเราคุยเรื่องแนวกันเลยเนาะนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนดูนะคะ เราให้ 2 แนวนะ FN นะ ก็จะอยู่ที่ 2.12 แล้วก็ 2.16 นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่น ต่อไป เราจะมากันแบบ มาไวไปไวเนาะ ไฮโดรนะคะ ไฮโดร 0.37 ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไป 0.40 เนาะนะคะ ไฮโดรเนี่ยเขาจะมี warrant นะคะ เราก็ลองดูว่าเราจะเล่น warrant ไหมนะ ต่อไป SA มาแบบไฟลนก้น <laughs> มาแบบไฟลนก้นเนาะ ก็ต่ำกว่าราคาปิดก็ไม่ต้องเล่นนะคะ นักเรียน เอ้ย ไม่ใช่นักเรียน ทุกคนนะคะ เพื่อนๆ พี่น้อง ก็นะคะ SA เราให้ราคาปิดเนาะ ราคาปิดก็จะอยู่ที่ 12.4 เนาะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็จะเป็น 12.8 นะคะ SA ต่อไป III นะคะ Triple I Triple I เนี่ย ราคาปิดเขาอยู่ 14.9 ห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดก็คือมีโอกาสที่จะย่อนะคะ เดี๋ยวขอปากกานิดนึง ปากกาหาย เมื่อกี้ยังใช้อยู่เลย ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน โอ้ ทำไมเราเปิดปากกาไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรช่างมัน ก็ให้อยู่ที่ 14.9 นะคะ แล้วก็ 15.3 นะคะ III Triple I อะเนาะ แล้วก็ The ว1นะคะ ก็รอ 8.15 ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็ 8.30 เนาะนะคะ III ว1ต่อไป NV นะคะ NV เขาทำไส้เนาะ ถ้าสมมุติว่าหลุดราคาปิดไม่ต้องเล่นนะคะ ก็ให้แนวไว้ที่ 7 บาทเนาะ แล้วก็7บาท50นะคะ NV ต่อไป BWG BWG เนี่ยเราคุยกันในห้องเนาะเมื่อวันจริงๆเราก็วางแผนการบ้านหลายๆตัวนะคะ NV อย่างเงี้ยเราก็วางแผนกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่ถูกไหมนะคะพอก่อนปิดยาวเขาก็ค่อนข้างที่จะทำราคาขึ้นมาแต่ว่าก็ปิดต่ำลงนะคะ อ่ะ BWG นะคะเราให้แนวไว้ที่ราคาปิดนั่นแหละ 0.093 เนาะก็ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะมาถึงราคา 1.07 ไหมนะคะหรือว่า เขาจะมาแค่ครึ่งเดียว แบบนี้ 0.97 เนาะนะคะแล้วก็ให้ 0.93 0.97 1.07 ประมาณนี้นะคะ DWG ต่อไปอมตะนะคะช่วงนี้หุ้นใหญ่มาเยอะเนาะทุกคนว่าไหม นะคะก็ลองดูว่า21 บาทนะคะแนวต่อไปก็คือ 21.2 เนาะนะคะ21 บาทกับ 21.2 นะคะอมตะเนี่ยมี DW นะคะมี DW ด้วย TKS ถ้าไม่เบรกไม่ต้องเล่นนะคะเบรกก็คือ 15.7 เนาะแล้วก็แนวต่อไปนะคะก็จะอยู่ที่ 16.2 นะคะ TKS ต่อไป SVT เอ้ย SVI ขอโทษ SVI เนี่ยถ้าต่ำกว่า 7.90 เราก็ไม่เล่นนะคะแล้วก็ราคา High เนี่ยให้ไว้ที่ 8.30 เนาะนะคะ SVI ต่อไปวัน เรามาแบบรวดเร็วเนาะ ต่ำกว่า 10 บาท 80 ไม่เล่นนะคะแล้วก็แนวต่อไป 11 บาท 10 เนาะ ช่องวันถ้าใครมาดูย้อนหลังก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะเราก็เห็นเหมือนกันเนาะอันนั้นเราเล่นกันหลายวันแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะ 1.63 1.65 ให้ไว้2แนวนะคะแล้วก็แนวต่อไป ก็ 1.67 นะคะส่วน Warrant เขาค่อนข้างที่จะ ทำไส้เนาะก็คือ 0.59 นะคะแล้วก็ High นี้ 0.71 นะคะอันนั้น เราก็ลองดูถ้ามันต่ำกว่า 0.59 เราก็ไม่เล่นแล้วนะคะวอ1เนาะ พี่แซมก็ลองดูนะคะว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรก แท่งเดิมนี้ได้ไหมนะคะ 8.90 เนาะนะคะถ้าสมมุติว่าเขาเบรกจุด 8.90 ไปแล้วแนวต่อไปดูยังไงนะคะเพื่อนๆลองย้อนไปดูคลิปเก่านะแต่ใครที่เข้ามา ทำการบ้านด้วยกันทุกวันนะก็น่าจะรู้นะคะว่า แนวต่อไปเราจะดูยังไงเนาะนะคะ ต่อไปว1ว2ก็ลองดูว่าเราจะเล่นวอลแลนไปนะคะในส่วนของพี่แซมนะ ตัวต่อไปนะคะ TFG เขาค่อนข้างที่จะย่อลงมาเนาะแต่เขาก็ดึงกลับนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดราคาปิดเราก็ไม่เล่นถ้าพรุ่งนี้เขาจะไปจริงๆรอ 4.88 ดีกว่านะคะรอ 4.88 แล้วแนวต่อไปก็ 4.94 นะคะ ให้ไว้ 2 แนวนะ TFG รู้สึกว่าเขาจะมี warrant ด้วยนะคะแล้วก็ลองดูว่าเราจะเล่นไหม แนวก็จะอยู่ที่ 1.5 เนาะ แล้วก็ high นี้ก็คือ 1.55 นะคะ TFG WAR 3 ไทยมุยนะคะ ต่อไปพี่ไทยมุย พี่ไทยมุย ก็ราคาปิด 1.35 ใช่ไหมคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ 1.38 ใครจะรอ 1.38 ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ 1.45 เนาะ ลองดูว่าเขาจะไปถึงหรือเปล่านะคะ ไทยมุย พี่กัฟนะคะ พี่กัฟเนี่ยเขามีการทำราคาขึ้นมาถูกไหมนะคะ เราก็ให้แนวไว้ที่ 45.75 นะคะ แล้วก็ 46.25 นะคะ ก็คือ 2 แนวนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็แนว high นี้ก็คือ 46.25 นะ กัฟเนี่ยมี DW นะคะ ถ้าใครจะเล่น DW ก็ได้เหมือนกัน APP ลองดูว่าพี่ APP เนี่ยเขาจะกลับตัวไหมนะคะ ถ้าใครจะเล่นก็อย่าให้หลุด 4.36 นะคะ แล้วก็แนว high นี้ 4.52 นะคะ ให้ไว้ 2 แนวนะ APP นะ ต่อไป JMart JMart เนี่ยมี DW นะคะทุกคน มี DW เอ้ย ไม่ใช่ มี DW แล้วก็มี Warrant ด้วยนะคะ ก็ลองดูว่าเราชอบ Warrant เขาไหม หรือว่าเราจะเล่นหุ้นแม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ 57.5 เนาะ แล้วก็แนวต่อไป 58.5 นะคะ JMart นะ ทาแพ็ก 3.78 3.84 นะคะ ให้ไว้ 2 แนว เขาอาจจะไปช้าๆแบบนี้นะทุกคนนะคะ ถ้าใครจะเล่นแล้วทนไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ลองดูพฤติกรรมการเล่นของเขานะคะ ว่าเขาเล่นแบบไหนเนาะ ถ้าหลุดราคาปิดเราก็ไม่เล่นนะคะ ทาแพ็ก ทาแพ็กเนี่ยเขามี warrant นะ วอ4แต่วอ4ไม่ค่อยเล่นเนาะนะคะ ก็ลองดูว่าเราจะเล่นไหม ต่อไป CBG CBG ลองดูนะคะว่าเขาจะเบรก122 บาทได้ไหม เราให้แนวไว้ที่ 119.5 นะคะ แล้วก็ 122 บาทนะคะ CBG TNDT 1.43 1.53 นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ TRC รอเบรก 0.44 ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็แนวต่อไป 0.49 ลองดูว่าเขาจะเบรกหรือเปล่าพรุ่งนี้นะคะ มาแบบรวดเร็วเนาะ WFX WFX ราคาปิดอยู่ที่ 8 บาทใช่ไหม แนวต่อไปก็คือ8บาท10นะคะ หรือใครจะรอเล่น8บาท8บาท10ไปเลยก็ได้นะ แล้วก็8บาท40นะคะ WFX นะคะ โชว์นะคะ โชว์ที่เราทำการบ้านกันไว้ เขาก็ปิดแดงเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเขาอาจจะเป็นเหมือนแท่งนี้ก็ได้นะทุกคนนะคะ ก็เราก็ลองดูว่าเราจะเทรดไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่เบรก 1.09 เราไม่เทรดก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่เอาที่สะดวกเนาะ เอาที่เราชอบนะคะ แต่ถ้าหลุด 1.02 เราไม่เล่นเลย 1.02 ให้แนวไว้ที่ 1.02 1.09 โอเคไหมนะคะ ในส่วนของโชว์นะ ต่อไป W เอ้ย ขอโทษ MGT นะคะ MGT High นี้ เขาเบรกเขาทำไว้ที่ 5 บาทถูกไหมนะคะทำไว้ที่ 5 บาท อันนี้ก็เบรกไปแล้ว แต่ไปแค่ 5.05 แล้วก็ร่วงนะคะ แล้วรอบนี้เขาก็มาที่ 5 บาทอีก ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรกได้ไหมนะคะ MGT ให้แนวไว้ที่ 4.88 นะคะ แล้วก็ 5.05 นะคะ ตัวต่อไป EE EE 1.74 แล้วตรงนี้เนาะ เราก็ให้แนวไว้ที่ 1.65 นะคะ แล้วก็แนว high 1.69 แนวต่อไป 1.74 นะคะ EE นะ ดิโต ดิโตนี่ ม้ามืดมากเลยนะคะทุกคนเนาะม้ามืดมากเลย เราก็ลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรก27.75 ได้ไหมนะคะ รู้สึกว่าดิโตจะเป็น all time high ใช่ไหม เป็นหุ้น all time high นะคะ คือเขาเบรกกรอบสะสม 20.10 ไปแล้วนะคะ เราก็ลองดูว่าดิโตเนี่ยเขาจะไปถึงไหนเนาะ พรุ่งนี้ใครจะตามนะคะ ก็ลองวางแผนดู 22 27.25 กับ 27.75 นะคะ ให้ไว้ 2 แนวเนาะ เฮง พี่เฮงจะกลับตัวไหมนะคะ ให้แนวไว้ที่ 4.76 แล้วก็ 4.94 นะคะ พี่เฮง ต่อไปมาโก้ มาโก้ 0.84 ต่ำกว่าไม่ต้องเล่นก็ได้นะ แล้วก็ 0.86 นะคะ มาโก้เนี่ยเขามีwarrant นะนักเรียนทุกคนนะคะ 0.27 0.29 แล้วก็ 0.31 ลองดูว่าเขาจะเบรก 0.31 ไปได้ไหมนะ ต่อไปแจ๊ด พี่แจ๊ดเนี่ย 3.5 ต่ำกว่าไม่เล่น แนวต่อไปก็คือ 3.58 นะคะ ตัวนี้มี DW นะ ลองเลือกดูนะคะ ต่อไป SO SO เนี่ยเขาปิดที่ 21.6 ถูกไหมนะคะ เราก็ต่ำกว่านี้เราไม่ต้องเล่นนะคะ แล้วก็ High แนวต่อไปก็คือ 22.40 การบ้านสำหรับคืนนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอลองเอาไปวางแผนดู ถ้าใครที่มาดูย้อนหลังก็ ถ้าเห็นว่าชอบนะคะ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้เรามาแบบ รวดเร็วเนาะ เราอาจจะมาดึกนะคะ หรือไม่เราก็อาจจะมาเร็ว เพราะว่าช่วงนี้ รุ่นนักเรียนรุ่น 3กำลังเรียนอยู่นะคะ ก็ อาจจะมาแบบไม่ตรงเวลาเหมือนแต่ก่อนนะคะ ก็จะพยายามมาไลฟ์ทุกวันนะคะ ก็ลองดูนะคะ คนที่ทำไมบางคนบอกว่าทำไมพี่ต้องทำเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย บางทีพักบ้างก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ เราจะบอกว่าเราจะเหนื่อยทีเดียวนะคะ และเราก็จะพักทีเดียวนะคะ จะพักทีเดียวตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังออกแรงนะคะ ออกแรงให้เยอะกว่าเดิมนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้วเราจะเกษียณตัวเองก่อนอายุ 50 นะ อันนี้คือตั้งเป้าไว้นะคะ ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะคะ ถ้าเรายิ่งทำการบ้าน เยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งมีความรู้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าอยาก ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นนะคะ ก็ต้องลงมือทำให้มากนะคะ ลงมือทำให้มากกว่าการที่ไป เขาเรียกอะไรอะ ไป แพ้ในตลาดหุ้นเนาะถ้าเราลงมือทำมากโอกาสที่เราจะแพ้มันจะน้อยมากนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะปีใหม่นี้มีแต่พอร์ตบวกบวกบวกเขียวเขียวเขียวๆนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะฝันดีนะ